สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแปลงกระแสหลอดไฟหน้านะครับ จากเดิมนะครับเป็นกระแสสลับนะครับ ให้มาเป็นกระแสตรงเพื่อต่อกับหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ เพื่อป้องกันการกระชากของกระแสไฟนะครับทำให้อายุการใช้งานของหลอดไฟยาวนานขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดึงสายปลั๊กสายไฟแสงสว่างนะครับ ที่ออกมาจากขดลวดนะครับ เข้าสู่ไฟหน้านะครับ เราก็ถอดออกจากปลั๊กนะครับ ซึ่งเป็นสายสีเหลืองนะครับ คาดด้วยสีแดงนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการหุ้มให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันการช็อตลงโครงนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาหาสายไฟหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับสายสีน้ำเงินนะครับ ที่เข้าสวิตช์แฮนด์นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่สวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับ เป็นกระแสไฟบวกนะครับ จากแบตเตอรี่รถนะครับ ซึ่งไฟบวกของรถ YAMAHA เนี่ย จากเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยจะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ สามารถต่อโดยตรงหรือไม่ก็ต่อผ่านสวิตช์เหมือนผมก็ได้นะครับ ในส่วนของสวิตช์เนี่ยผมไว้ตัดไฟหน้านะครับ เวลาต้องการเปิดปิดไฟนะครับ โดยที่ไฟบวกของผมนะครับ จะเอามาจากเบรกนะครับ หรือที่เรียกกันว่าสต็อปเบรกนะครับ เมื่อผ่านสวิตช์แล้วนะครับ ก็กระแสไฟบวกเนี่ยก็จะเข้าไปที่ปลั๊กเดิมนะครับ เพื่อเข้าไปสู่สวิตช์แฮนด์นะครับ ไว้เปิดไฟสูงต่ำนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นสายลบนะครับ หรือสายกราวนะครับ ให้ต่อลงโครงนะครับ ผมก็ได้เอาสายกราวที่อยู่ในหัวเสียบนะครับ ถอดออกมาต่อกับสายไฟเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาลงโครงนะครับ เพื่อให้ไฟลงกราวอย่างเต็มที่นะครับ หลังจากต่อเสร็จแล้วนะครับ เรามาลองกับหลอดเดิมกันก่อนนะครับ ว่าไฟติดหรือไม่นะครับ เมื่อไฟติดนะครับ แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนใช้ไฟหลอด แอล อี ดี กันนะครับ ที่เห็นนะครับจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างหลอดเดิมกับหลอด แอล อี ดี ที่ใส่ไปนะครับ เมื่อเราใส่ไฟครบทั้งสองหลอดแล้วนะครับ ก็มาทดสอบกันนะครับว่าไฟสูงไฟต่ำสามารถใช้งานปกติหรือเปล่าครับ หลังจากนั้นเรามาลองกันนะครับกับถนนนะครับว่าไฟที่เราใส่ไปเนี่ยสว่างดีกว่าเดิมหรือเปล่า ตอนนี้เป็นถนนที่เปียกนะครับ จะลองดูว่าไฟเกาะถนนหรือเปล่านะครับ เรามาดูลำแสงของไฟนะครับ ว่าดีกว่าเดิมหรือไม่นะครับ ทดสอบนะครับ เปิดไฟสูงไฟต่ำนะครับ หากชอบรบกวนกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ